สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับ แป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ สายบัวนะครับ สายบัวต้มกะทิปลาทูนึ่งเลยนะครับ วัตถุดิบก็จะมีนี่แหละครับ สายบัวนะครับ สายบัวไปซื้อมาจากตลาดนะครับ บางร้านเขาก็ปอกไว้ให้ บางร้านก็ไม่ได้ปอกนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ปอก ผมเอามาปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาหั่นดึงใยล้างน้ำแช่น้ำเกลือให้เขาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะบริโภคได้นะครับ แล้วแต่ว่าท่านจะไปซื้อแบบไหนมานะครับ ถ้ายังไม่ได้ปอกท่านก็ต้องมาปอกมาลอกเอานะครับ แล้วก็จะมีส่วนผสมส่วนประกอบต่างๆนะครับ ของต้มกะทิสายบัว นี่เลยนะครับ นี่คือเครื่องที่จะนำมาปรุงสำหรับแกงต้มกะทิสายบัวนะครับ แน่นอนต้องมีกะทินะครับ มีหัวกะทิมีหางกะทินะครับ เดี๋ยวเราต้มกะทิ มีปลาทูนะครับ วันนี้ผมเป็นปลาทูนึ่งนะครับ ใครจะเป็นปลาทูสดก็ได้ ปลาทูเค็มแล้วแต่ชอบ วันนี้เป็นปลาทูนึ่งนะครับ ครอบครัวใหญ่ วันนี้ 3-4 เข่งเลยนะครับ หม้อใหญ่หม้อโตทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะนะครับ บางคนก็จะเอาไปทอด เอาไปปิ้ง เอาไปย่าง แล้วแต่ตามถนัดเลยนะครับ แต่สำหรับผมไม่ทอดแล้วนะครับ ผมจะใช้สดๆอย่างนี้เลยนะครับ คือเขานึ่งมาแล้วล่ะ มันสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ แกะเอาตัวเนื้อมาแล้วไปแกงก็ได้นะครับ หรือใครกลัวเขาจะเละมาก ก็เอาไปทอดหรือเอาไปปิ้งตามถนัดเลยนะครับ แล้วก็มีพริกไทยเม็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาตำเป็นเครื่องแกงตำกับหอมแดงจะเป็นหอมเล็กหอมใหญ่หอมแขกหอมไทยนะครับ เอามาหั่นมาซอยให้เขาละเอียดสักหน่อยนึงเพื่อสะดวกในการตำนะครับ หรือมันจะได้ไม่ดิ้นไปดิ้นมากะปินะครับกะปิเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ เดี๋ยวกลิ่นกะปิเขาจะแรงมากไปนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดฉีก น้ำส้มมะขามนะครับ ในการต้มกะทิ เพราะต้มกะทิสายบัวนะครับ รสชาติเขาก็จะออกเป็นทำนองสามรสไล่ๆกันไปนะครับ ก็จะมีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มนะครับเค็มอาจจะนำหน้านิดๆนะครับ หวานตามมาหลังสุดเลยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องแกงก่อนนะครับ บางคนก็เรียกเครื่องแกงนะครับเดี๋ยวต้มจะเป็นต้มหรือจะเป็นแกงได้เลยนะครับ จะเรียกแกงกะทิหรือต้มกะทินะครับเดี๋ยวเราไปตำพริกไทยกะปิแล้วก็หอมแดงนะครับตำพอหยาบๆก่อนนะครับลำดับแรกเลยนะครับ เราตำพริกไทยก่อนนะครับ ใส่พริกไทยลงไป ใช้ยีๆเอาก็ได้นะครับถ้าตำแล้วมันจะหนีมันจะกระเด็น ครับเพราะบุบุไม่ต้องให้ละเอียดมากเลยนะครับ พอแตกหยาบๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมลงไปเลยนะครับ ตำพอแหลกนะครับ จากนั้นก็ใส่กะปินะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะปลาทูก่อนนะครับ นี่นะครับ ปลาทูที่แกะได้แล้วนะครับออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้แกะให้ดูนะครับเพราะมันช้าเสียเวลานะครับก็ใช้มีดผ่าหลังผ่าข้างนะครับเหมือนกับที่เขาทำกันทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเป็นปลาทูนึ่งก็จะแกะยากหน่อย นะครับเพราะเนื้อเขาจะนิ่ม ถ้าเราไปปิ้งไปย่างไปทอดเนื้อเขาแข็งขึ้นมานิดนึงก็จะแกะง่ายกว่า นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่า ก้างนะครับก้างเนี่ยพยายามออกให้หมด นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปรับประทานนี่ นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุเนี่ย นะครับมันก็คนต้องระวังก้างจะติดคอ นะครับเพราะฉะนั้น ที่สำคัญคือต้องพยายามแกะก้างออกให้หมดนะครับ เอาละครับทีนี้ก็ไปทำพิธีแกงกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราเอากะทิ เทลงไปในหม้อเลยนะครับเปิดไฟ เสร็จแล้วเอาเครื่องแกงลงไปรวนนะครับ เรารวนน้ำพริกที่เราจะมาต้มกะทินี่นะครับไม่ต้องรวนให้แตกมันเหมือนแกงคั่วนะครับ พอเดือดแล้วก็ใส่หางกะทิลงไปเลยนะครับ เยอะเลยนะครับครอบครัวใหญ่นะครับ วันนี้กะทิโลนึงเลย พอก่อนที่เขาจะเดือดเราก็มาปรุงรสกันสักก่อนนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ ใส่เกลือไปก่อนนะครับสักครึ่งช้อนชาเพราะว่า กะปิเราก็จะมีความเค็มอยู่นะครับปลาทูก็อาจจะมีความเค็มอยู่บ้างเล็กน้อย นะครับ ใส่ไปพอประมาณก่อนนะครับ แล้วค่อยชิมอีกทีหนึ่ง ที่เรามาปรุงรสก่อนเพราะว่าสายบัว จะสุกง่ายนะครับ ถ้าเราไปปรุงกับสายบัวเดี๋ยวมันจะช้านะครับเราปรุงรสไปก่อนเดี๋ยวพอเขาเดือดเราใส่บัวใส่ นะครับ ไม่ต้องเคี่ยวให้นิ่มเหี่ยวนะครับมันจะไม่น่ากินเพราะสายบัวมันจะไม่แข็งเอานะครับ กินกรอบๆได้นะครับเราก็เอาพอให้เขาสลดสลดก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ปลาทูใส่ทีหลังนะครับเขาจะได้ไม่เละแหลกจนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราปรุงรสกันก่อน ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายก็ได้นะครับ น้ำส้มมะขาม เราชิมรสของเราให้ได้ที่ก่อนนะครับตามด้วยใบมะกรูดนะครับ พอเขาเดือดแล้วก็ใส่บัวลงไปได้เลยนะครับ สายบัวเดี๋ยวพอเขาร้อนเขาสุกแล้วมันจะยุบนะครับ พอสายบัวสลดเล็กน้อยแล้วก็ตามด้วยปลาทูเลยนะครับ นะครับพอ เขาเดือดนะครับปิดไฟได้เลยนะครับ ไม่ต้องเคี่ยวจน นิ่มนะครับเพราะว่า สายบัวพอโดนความร้อนเขาก็สลด นะครับก็กินได้เลยนะครับไม่แข็งหรอกครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้มปลาทูนะครับ ต้มกะทินะครับปลาทูกับสายบัวหรือจะเรียกว่า สายบัวต้มกะทิปลาทูนะครับหรือว่าจะเป็น แกงกะทิสายบัวนะครับก็แล้วแต่จะเรียกไปนะครับ ก็เครื่องปรุงหรือว่าวิธีทำเป็นแบบนี้นะครับ กินร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆน่ารับประทานมากเลยทีเดียวนะครับ ลองทำกินกันดูนะครับ อร่อยมาก นะครับวิธีของแป๊ะอ้วนจะเป็นแบบนี้นะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เอาละครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ